สวัสดีครับ ผมสหรัฐครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อเป็น IDEA สำหรับเพื่อนๆสำหรับการทำโรงเรือนนะครับผม อันนี้ก็เป็นโรงเรือนนะครับ ที่ผมทำไว้สำหรับปลูกเจ้าแคนตัส สายพันธุ์ยิมโนนะครับ ยิมโนด่างนั่นเองบ้านๆเราเรียกยิมโนด่างนะฮะทำไว้สำหรับ เนี่ย สำหรับปลูกแต่แรกผมก็เริ่มเล็กๆนี่แหละนะครับ แล้วก็ขยายมาจนมันใหญ่จนโรงเรือนมันใหญ่ขนาดเนี้ย นะ ทีนี้ จะมาแนะนำว่าโรงเรือนหลังนี้ผมใช้งบประมาณไปทั้งหมดประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาท ต้องดูตัวแปรสำคัญของโรงเรือนนี้คือราคาเหล็ก นะครับ กับราคาพลาสติกข้างบน นี่คือตัวแปรสำคัญ <laughs> ที่จะทำให้โรงเรือนคุณถูกหรือแพงนะครับ อ่า โรงเรือนนี้ผม อ่า ด้านบนเนี่ยที่เห็นเนี่ยทุกคนเห็นเนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็นพลาสติก ยู วี นะครับ สองร้อย ไมครอนนะครับ ตัวโรงเรือนหลังนี้กว้าง ห้าเมตรแปดสิบ นะครับ ยาวความยาวเนี่ยสิบสอง เมตรนะครับ ด้านบนเป็นพลาสติกที่บอกว่าเป็นพลาสติก ยู วี นะครับ ผมเลือกใช้หน้าเจ็ด พลาสติก ยู วี หน้าเจ็ดเมตรนะครับ แล้วก็ความยาวโรงเรือนสิบสองครับ ผมต้องใช้พลาสติกประมาณหน้าสิบสี่เมตร ความยาวสิบสี่เมตรนะครับ เพื่อจะไว้สำหรับเหลือชายไว้ดึงนะครับ แล้วมุ้งเนี่ยผมใช้เป็นมุ้ง เป็นมุ้งตะข่ายนะครับ มุ้งตะข่ายเนี่ยเป็นมุ้งตะข่าย นะไม่ไม่แน่ใจว่าสามสิบสองหรือสี่สิบตาที่ผมเลือกเนี่ย ผมทำมุ้งอย่างเงี้ยกัน จริงๆแล้วไอ้พวกยิมโนเนี่ยมันไม่ได้ต้องการมุ้งอะไรขนาดนี้หรอกไม่เหมือนพวก ผักพวกอะไรแมลงเยอะๆแต่ว่าผมทำไว้กัน กันอ่าหมาแมวเด็ก อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ผีทรงผีเสื้อเล็กๆน้อยๆมันคือไม่ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่ามันได้ผมเลือกที่ใช้ใช้ว่าว่ามันได้ ความเป็นพื้นที่ของมันสเปซของมันนะครับ อ่าด้านนี้ก็จะเป็นพวก ผมก็ทำประตูไว้ด้านหนึ่ง นะครับ อ่าพวกยิมโนเนี่ยมันจะต้องใครจะทำโรงเรือนปลูกยิมโนเนาะก็ต้องดูเรื่องแสงให้ดีนะครับ เพราะว่า อ่ายิมโนเนี่ย ต้นไม้ไม่ใช่ยิมโนดิ พูดถึงรวมๆแล้วกันเพราะว่าต้นไม้ของคุณต้องการแสงประมาณไหนก็ต้องเลือกสแลนให้ดีนะครับหรือว่าต้องการแสงแสงร้อยก็จัดเต็มเลยครับ หรือว่าผมรู้สึกว่ามันจะมีพลาสติก ยู วี อีกแบบนึงนะที่มัน มันกรองแสง กรองแสงด้วยนะครับมีสารกรองแสงด้วยก็ลองลองศึกษาดูแล้วกันนะผมใช้แบบธรรมดานะครับธรรมดาก็ พลาสติกข้างบนนี้ก็ตก เจ็ดพัน แล้วครับ ของผมเนี่ย อ่ะมาดูด้านในที่มันแพง มันแพงอ่าด้วย หมดเยอะคือมันใช้เหล็ก ใช้เหล็กค่อนข้างเยอะเหมือนกันสร้างบ้านได้เป็นหลังแล้วครับ อ่า โอเคแล้วผมเลือกใช้วัสดุหลายๆอย่างไม่ได้แบบ ชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยคือผมทำโรงเรือนแบบอยู่กันยาวๆเลย มันแพงลงโรงเรือนอ่ะตัวโรงเรือนเองประมาณ ต้นโรงเรือนกับโครงเหล็กน่าจะประมาณ สองหมื่นนิดๆนะครับ โต๊ะเนี่ย ก็สองหมื่นเหมือนกัน ตีประมาณนะ ผมตีคร่าวๆประมาณสองหมื่นเหมือนกันเพราะ เพราะว่าใช้โครงสร้างเหล็กที่แพงกว่านะครับ ตัวตัวโต๊ะเนี่ยจะใช้เป็นเหล็กกล่องนี้ เหล็กกล่องนิ้วคูณสองชุดซิงค์นะครับ อันนี้ผมทาสีทับอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็จะแพงอยู่ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ราคาเหล็กขึ้น แล้วก็แผ่นปูโต๊ะเนี่ย ผมใช้เป็นเอ่อ สมาร์ทบอร์ดหนาหกมิลนะครับ เนี่ยโต๊ะตัวหนึ่งเนี่ย ผมใช้สมาร์ทบอร์ด สี่แผ่น โต๊ะหนึ่งสี่สี่สามสิบสองนะครับ ก็ลองคำนวณอันนี้ผมคำนวณเอาเองว่า คือคุณต้องการโรงเรือนไซส์ไหนอะไรก็ไปปรับเปลี่ยนเอา แต่คือผมอะตัวผมเองนะครับ ต้องการต้องการโรงเรือนที่วางต้นไม้เนี่ย ทำโต๊ะวางต้นไม้เนี่ยแผ่นเต็มนะ แผ่นเต็มคือเมตรยี่สิบสามตัว แล้วก็มีช่องทางเดินแบบนี้ ทุกช่องทุกช่องทุกช่องไปเดินสามารถเดินได้รอบโต๊ะเพราะต้นไม้ผมอ่ะมันจะเป็นต้องเดี๋ยวเขาไปหยิบต้นนั้นเขาไปหยิบต้นนู้นต้นนี้นะครับ อ่าแต่ที่ผมวางโต๊ะอย่างนี้ผมว่าผม ผมทำตัวนี้ไว้แล้ว ต้องบอกว่าผมมีม้าตัวนี้ไว้แล้ว มีขาตัวนี้อยู่แล้วเมื่อก่อนก่อนที่จะมีโรงเรือนนี้ผมก็เลยวางเพื่อคิดขาเผื่ออนาคตว่า อนาคตเนี่ยไอ้โต๊ะตัวนี้ผมจะเอามาเข้าในโรงเรือนหลังใหญ่นะ คือมันต้องวางแผนก่อนนะครับ โครงหลังคาเนี่ยที่ไม่ได้หกเมตรเพราะว่าโครงหลังคาเนี่ยมันมัน เรียกว่าอะไรผมใช้ความยาวหกเมตรเต็มเส้นแต่ถ้ามันโค้งมันก็จะไม่ถึงหกเมตรนะครับมันจะไม่ถึงหกเมตร มันจะได้แค่ประมาณ ห้าเมตรแปดสิบแล้วมันจะสูงความสูงของส่วนโค้งอ่ะจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนอ่าอะไรประมาณนี้ ก็เลือกอะครับก็ลองทำดูเผื่อใครเป็นไอเดียนะครับสำหรับทำ ทำโรงเรือนนะครับ เนี่ยผมเลือกทำโรงเรือนที่เป็นโต๊ะอย่างนี้โต๊ะผมจะใช้มาตรฐานนิดนึงก็คือผมจะใช้เสาคอนกรีตเห็นไหม ผมใช้เสาคอนกรีต สามนิ้วนะครับ ยาวหนึ่งเมตรผมจะปักประมาณสามยี่สิบถึงสามสิบเซนประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอะไรที่ผมใช้ใช้ใช้เสานี้เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ต้องการพื้นที่ด้านล่างบางคน บางคนทำแคนตัสอ่ะเขาก็จะเอาอิฐบล็อกมาวางทำเอาเสารองมาวางอะไรเงี้ย แต่คือผมต้องการสเปซด้านล่างครับไหนๆก็ ทำโรงเรือนหมดเยอะแล้วเราก็ใช้พื้นที่มันให้คุ้มค่าก็ได้สองชั้นนะครับ นี่ของผมด้านล่างก็จะเป็น พวก อ่าไม้เมล็ด ไม้ที่เพาะจากเมล็ดนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนะ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้กราฟของผม อืม อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเฉพาะตัวโรงเรือนนะครับ <laughs> ไม่รวมระบบ โซลาร์เซลล์ ที่ผมใช้เพราะว่าผมมองว่าที่เนี่ยมันใช้กับน้ำ ผมก็เลยว่า ใช้ โซลาร์เซลล์ไฟแบบไฟแบตเตอรี่ดีกว่าที่จะมาใช้ไฟบ้านเพราะผมกลัว ไฟบ้านเนี่ยไม่รู้จะรั่วตรงไหนเมื่อไหร่เพราะตรงนี้ก็เป็นโครงโครงทั้งหมดนี้เป็นเหล็กหมดมันจะรั่วตรงไหนเมื่อไหร่ยังไงเราก็ไม่รู้ถูกไหมครับ เนาะ มีอะไรอีกล่ะ ก็มุ้งเนี่ยด้านข้างเนี่ยผมก็จะมี ชายบน ขอบบนเป็นเหล็กกล่องชายล่างนะครับโรงเรือนหลังนี้สูงอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับ สองเมตรห้าสิบ สองเมตรห้าสิบรวมโครงหลังรวมโค้งนี่ประมาณสามเมตร ก็ไม่สูงไม่เตี้ยไปสำหรับผมนะครับก็เป็นประสบการณ์ที่ผมเห็นเพื่อนๆของผมเนี่ยเขาทำโรงเรือนออกมาแล้วว่า เฮ้ยมัน เราเรารู้สึกว่ามีข้อดีข้อเสียไงเราก็มาปรับใช้เอาเอง ก็เช่นเดียวกันครับสำหรับโรงเรือนผมถ้าเพื่อนๆดูแล้ว อ่าคิดว่ามันมีข้อเสียข้อดีไงสำหรับ โรงเรือนที่ท่านกำลังจะทำนะครับก็เอาไปปรับใช้เอานะครับ เพราะว่ามันแล้วแต่บางคนไม่ได้ปลูกยิมโนนผมบางคนอาจจะปลูกไม้ใบอะไรเงี้ยก็ลองไปปรับใช้ดูให้มันเหมาะกับของตัวเองแล้วกันนะครับ มีอะไรอีกล่ะผมก็ไม่มี ไม่ได้มีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆในเรื่องของ ของโรงเรือนนะครับก็ประมาณนี้ที่ผม มันคือเขาเรียกอะไร ส่วนตัวถ้าหรือหรือถ้าใคร อ่าสนใจเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องการปรึกษาสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์นี้ได้นะครับ ถ้าตอบได้ผมจะช่วยตอบให้นะครับเพื่อ เพื่อกันเพื่อนๆกันที่ทำเกษตรแล้วกันนะครับ ที่จะสามารถ บางทีไม่เข้าใจเรื่องเรื่องโครงเหล็กหลังคาสเปซพื้นที่ต้องการอะไรยังไง ปรึกษากันนะครับสำหรับวันนี้ผม Nine Saharath ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ